ผู้นำศาสนาอิสลามประจำจังหวัดชุมพรและคณะจะได้โดยผู้นำศาสนาคริสต์จังหวัดชุมพรและคณะเบื้องหน้าพระบรมฉายพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีครับอาจจะภาพที่ออกมานะครับอาจจะไม่เรียบร้อยเหมาะสมเพราะฉะนั้นเรียนเชิญในประรำพิธีนะครับมีเก้าอี้รับรองท่านทั้งหลายได้พอสมควรครับขอเรียนเชิญนะครับ
พุทธังสรณามิ ทุติยัมปิ กาเมสุ มิจฉาจา พุทธัสสะ มิ สัมพุทเท อัตถ วะสัพเพอุปัตถเวอโลสีภวันตุเตภวตุสัพ
ครูศรีลคุณธาดาเจ้าคณะตำบลนาโพธรรมยุทธวัดถ้ำ
อิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุ ภวะ
นายปรีชา ซอและ คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดชุมพร ในนามสำนักงานอิสลามประจำจังหวัดชุมพร
آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا في أمرنا.
นิรันดร์แก้วประการ จะเป็นผู้ที่จะนำถวายกล่าว
ครับในลำดับนี้นะครับก็ได้อาราธนาพระภิกษุสามเณรนะครับจำนวน เก้าสิบสาม รูปนะครับออกรับภัตตาหารบิณฑบาต จากท่านวิสาภูลศรีรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรและหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่มาร่วมพิธีรวมไปถึงพี่น้องพสกนิกรชาวชุมพรนะครับที่ได้มาร่วมประกอบพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ มณฑลพิธีถนนปรมินทร์มังคาด้านหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองชุมพรและบริเวณลานอเนกประสงค์หน้าสำนักงานเทศบาลเมืองชุมพรนะครับแล้วก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เรียนเชิญเชิญชวนร่วมพิธีถวายกาโดยประมาณนะครับประธานในพิธีนายวิสาภูลศรีรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรและคุณคณิษฐาภูลศรีรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดชุมพรนะครับจะได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่มทองพานพุ่มเงิน และจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลที่
เอาไม่รู้ครับ โทษทีโทษที นาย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 